สวัสดีครับ พบกับผมสมบัติ อยู่ที่บริษัท KR Smart Car วันนี้พบกันที่สาขาราชบุรี วันนี้ผมสมบัติหรือว่าปุ้ย พร้อมทั้งน้องชยุทธนะครับ ซึ่งเป็นตากล้องหรือว่าน้องจ๊อบของเรา ก็จะพามารีวิวแนะนำรถกระบะ สี่ประตูหรือว่ากระบะจดเก๋งนะครับ ก็คือใช้ในเลทภาษีหรือว่าเกรดป้ายทะเบียนเดียวกับรถเก๋งเลย แต่การระบุก็จะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินห้าคนเหมือนกัน คล้ายๆกับรถเก๋ง อันนี้ก็จะเป็นสี่ประตู Revo Gen สอง หรือว่ารุ่นสอง Minor Change ที่เป็นที่รู้จักกันในรุ่นหน้าหล่อ รุ่นหน้าหล่อหรือว่ารุ่นหน้า Rocco ตัวนี้เป็นสี่ประตูรุ่นเริ่มต้น เป็นรุ่น J Plus หรือว่าเอ่อเรียกกันสั้นๆว่า Z Edition ที่มาของ Z Edition ก็คือออปชั่นที่ใส่เข้าไปคือโปร่งล้อ ใช้ตัวโครงสร้างเดียวกับตัว Prerunner หรือว่า สี่คูณสี่ โฟร์ wheel เลยนะครับ ก็คือโปร่งใหญ่ อันนี้เรานำมาใส่แม็ก เดิมทีจะเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ ประมาณขอบ สิบหก นิ้วประมาณนี้นะครับ เป็นกระทะเหล็ก วันนี้เรามาใส่ อาร์ อี สามสิบ สีทองขอบ สิบแปด ความกว้างของล้อแม็กอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ คุณลูกค้าก็ลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมือไม่ยื่นนะครับ พอดีซุ้มเลย ปกติแล้ว standard cab นะครับ ตัวเตี้ยหรือว่าสี่ประตูเตี้ย โปร่งล้อจะเป็นมาตรฐานหรือว่าเล็กกว่านี้ เวลาใส่แม็ก สิบแปด นิ้ว ล้อก็จะยื่นหรือว่าโผล่ออกมาด้านนอก อันนี้นี่เรียบเรียบดูสวยเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้คศผลิต สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราซูมเพจให้ดูนะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า แต่ว่าเจ้าของอาจจะซื้อในช่วงต้นต้นปีของ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เรามาจดทะเบียนกันที่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ แต่เราเรียกกันว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หรือรถประมาณ สอง ปี สี่ เดือน ยี่สิบแปด เดือนที่ผ่านมานะครับ นับจากวันที่จดทะเบียนใช้งาน ตัวเริ่มต้นของ โตโยต้า ที่เป็นกระบะนะครับ ตอนนี้ออปชั่นนี่ให้มาครบครันที่เป็นมาตรฐานพื้นฐานของรถปิกอัพในยุคปัจจุบันแล้วนะครับเบรก เอ บี เอส นี่มีเลยนะครับ ทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวเป็น cab สี่ประตูเตี้ยยกสูงไปยัน four wheel ก็ใช้ เอ บี เอส นะครับ มีสเปคเดียวกันหมดเลย ถุงลมนิรภัยนะครับ ก็รุ่น standard ก็จะได้ซ้ายขวานะครับสองสองลูกหรือว่าแอร์แบ็กคู่หน้า ไฟหน้านี้ยังเป็นดีไซน์เดิมนะครับหรือว่าดีไซน์รีโว่รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นเดียวกันฝากระโปรงเหมือนกันนะครับ บางโคนนะครับ ซุ้มล้อนี้รูปทรงคือเหมือนกันนะครับแต่ว่าความโป่ง ขนาดของโป่งหรือว่าไซส์ก็จะใหญ่ขยายขึ้นมา กันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะครับอันนี้คือรุ่นสอง โคมสปอตไลท์ก็ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้ได้เป็นสีแดงเลยนะครับสวยๆเลย เดี๋ยวเรามา
เทียบกันกับใน Isuzu นะครับที่เป็นปีนี้ ที่เป็นเกรด S นะครับจะไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะครับ
อันนี้ หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับอันนี้โรงงานประกอบก็จะแน่นหนาแล้วก็ไม่มีร่องรอยการจิกหรือบิดของอ่าบล็อกของกุญแจนะครับอันนี้เอาให้ดูมาตรฐาน ของตัวโครงสร้างเลยนะครับอันนี้คือความเดิมนะครับอีกอย่างนึงนี่คือ กาวนะครับหรือซิลิโคนโรงงานนี่ก็จะยืดหยุ่นนะครับ สามารถกดจิกลงได้นะครับเด้งคืนสภาพได้ ไม่นิ่มและไม่แข็งจนเกินไปนะครับกาวที่เป็นโรงงานไต้หวันหรือว่าเออชิ้นส่วนอะไรที่ประกอบนอกเหนือจากตัวโรงงานก็จะแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกาวนิ่มแตกกาวแข็งจิกไม่ลงนะครับอันนั้นก็คือ ของที่ไม่ได้เดิมจากโรงงานอันนี้คือชิ้นเดิมนะครับ ปิดฝากระโปรงนะครับแล้วเราก็มาดูภายในรถกัน เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ นะครับ เอ่อแผงข้างประตูสีดำ นะครับเดินผ้ากำมะหยี่นะครับเอ่อ ลายเดียวกับพื้นเบาะ ส่วนตัวโครงหลังคานี่ก็จะเป็นสีออกเทาครีม ก็ ตัดกันนะครับตั้งแต่เอ่อนี่นะครับโครงจับ เข็มขัดนิรภัยนะครับครึ่งล่างจะเป็นสีดำท่อนบนก็จะเป็นสี ออกนะครับเทาๆ ขึ้นไปบนหลังคานะครับ
ยังไม่มีรอยเจิมเลยนะครับ เลี่ยมเลย
ครับพลาสติกแผงบังแดดนี่จาก นะครับการประกอบป้ายแดงเจ้าของเดิมไม่ได้ดึงออกนะครับ นะกุญแจรีโมทนะครับพร้อมสำรอง หนึ่งดอก ตัวนี้ กุญแจ standard นะครับไม่มี immobilizer ก็หายหรือว่าชำรุดก็ดูแลรักษาหรือค่าใช้จ่ายต่ำวิธีการสังเกตนะครับ รุ่นที่มี immobilizer หรือว่าเป็นชิป จะมีปุ่มกดตรงกลางนะครับอันนี้คือจะมี ปลดกับปิดล็อกเท่านั้นนะครับอันนี้คือกุญแจ standard อันนี้คือรุ่นเริ่มต้นนะครับคือความต่างถ้าจะได้กุญแจที่เป็น shift lock shift นะครับหรือว่า immobilizer ก็จะเป็นตัว E ขึ้นไปนะครับ หกเกียร์เดินหน้าเหมือนกันนะครับเครื่องเล่น ซี ดี เหมือนรุ่นกับตัว E นะครับ แอร์ระบบ manual นะครับ สัญญาณเตือนเช็คความพร้อมของระบบนะครับ พาร์ทนะครับเซนเซอร์แอร์แบ็กอันนี้คือความพร้อมนะครับ เกะลิ้นชักได้ชิ้นล่างชิ้นบนนะครับสองเกะมาด้วยกัน นะครับแอร์แบ็กด้านซ้ายจะอยู่ริมสุดนะครับอยู่ริมเสาประตูเลยนะครับ ส่วน มาตรฐานด้านคนขับก็จะอยู่ที่ตรงพวงมาลัยนะครับอันนี้คือไมล์ standard ตอนเดียวนะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด cab เตี้ยนะครับ cab สูงที่เป็นรุ่นรหัส J จะใช้ไมล์นี้นะครับขาวดำ นะครับอันนี้ไมล์ขาวดำ ถ้าเป็นรุ่น E ก็จะเพิ่มมิติแสงสีฟ้าเพิ่มเข้ามานะครับ โหมด Eco Mode นะครับประหยัดน้ำมันนะครับกดตรง นะครับแผงคอนโซลก็จะมาขึ้นโชว์ที่ หน้า ปัดเรือนไมล์เหมือนกันนะครับ กดปิดนะครับเป็น พี ดับเบิลยู อาร์ Mode อันนี้คือโหมดขับสปอร์ต อันนี้ก็จะเพิ่มความแรงคล้ายๆเหมือนตัว remap หรือว่าตัว ระบบนะครับมีให้สามสาม channel นะครับอันนี้คือ standard นี่คือจะ run ปกติเลยนะครับ กด Eco Mode ก็จะ ทำงานช้าลงรอบเครื่องจะต่ำลงแรงม้าหรือว่าแรงบิดก็จะลดลง ใช้ในวิ่งในความเร็วไม่เกินเก้าสิบหรือว่าในทาง ที่เป็นหมู่บ้านนะครับถนนเส้นหมู่บ้าน ในเมืองรถติดไฟแดงช่วยได้นะครับ save น้ำมันได้เป็นเป็นเป็นกิโลเลยนะครับ เพิ่มเพิ่มจากสิบสามกิโลก็จะได้เราสิบสี่กิโลนะครับหรือว่าเราจะปิดก็เป็นโหมดปกติแต่ถ้าใช้โหมดนี้ก็จะเข้าหาสิบล้อได้เร็วหน่อยนะครับ เร่งปื๊ดปื๊ดเลยครับมาครับผม
เดี๋ยวว่าคันเร่งติด
ติดเลยนะครับ
ติดเลยนะครับ
ครับผม มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ
อ่ะ
ก็อันนี้จากคนนั่งขับตัวใหญ่เลยนะครับนี่ปรับมาตรฐานที่คนตัวใหญ่ขับเลยนะครับ และคนตัวใหญ่ขึ้นมานั่งนะครับ
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ
นะครับก็องศาหรือว่าดูช่วงช่วงตัวโครงโครงสร้างนะครับก็จะมีมุมคล้ายๆรถเก๋ง หรือว่าประมาณเดียวกับรถ เอ่อ รถเก๋งแฮชแบ็กนะครับห้าประตูก็คือองศาใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นรถเก๋งที่เป็นซีดานนะครับก็ส่วนโค้งตรงนี้จะเยอะนะครับก็จะ คล้ายๆว่าเราจะมีองศาในการพิงประมาณนี้นะครับก็จะนั่งสบายกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าก็ก็ต้องแลกกันด้วยการบรรทุกด้านหลังนะครับและส่วนที่นะครับพักเท้าหรือว่าที่วางขา นะครับจะแตกต่างจากรถเก๋งนะครับการนั่งก็คือรถเก๋งเบาะตัวนี้จะสูงขึ้นมาพื้นตรงนี้จะต่ำลงนะครับเวลานั่งแล้วขาจะ ลงไปได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าการเดินทาง ที่ใช้เวลานานๆหลายๆร้อยกิโลนะครับก็จะนั่งสบายกว่ากันอันนี้ก็คือคือต้องยอมรับแต่ว่า ตัวรถ สี่ประตูเองการใช้สอยก็คือ รถเก๋งไม่สามารถบรรทุกมอเตอร์ไซค์ได้ รถเก๋งอ่าสี่ประตูบรรทุกได้นะครับส่วนตัวผมใช้อยู่ก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับทะแยงมุม ทะแยงมุมด้านนี้ไปด้านนู้นก็สามารถปิดฝาแล้วก็เข็นไปได้นะครับ สามารถเดินทางแล้วก็ไปถึงที่หมายแล้วเอานำมอเตอร์ไซค์ไปขี่ใช้งานในระยะทางใกล้ๆได้นะครับ อันนี้สติกเกอร์ Z Edition ก็คือสัญลักษณ์ของรุ่นที่สองหรือว่าเป็นรุ่น Minor Change ส่วนความต่างจากรุ่นที่ท็อปขึ้นมานะครับ เป็นรุ่น E ก็จะเป็นมือจับนะครับมือจับ ตัวรุ่น E ก็จะเป็นเอ่อชุบโครเมียมนะครับชุบโครเมียมให้ดูสวยงาม อันนี้เป็นพลาสติก นะครับ กึ่งกึ่ง โพลิเมอร์อะไรประมาณนี้นะครับ พลาสติกดำๆส่วนล้อก็ตัว J นี้จะเป็นล้อเหล็ก ส่วนรุ่น E จะเป็นแม็ก สิบหก นิ้ว แต่วันนี้นะครับ เรามาใส่ อาร์ อี สี อาร์ อี สามสิบ สีทองขอบ สิบแปด ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ฮอตฮิต เคียงคู่กันมากับ ที อี สามสิบเจ็ด เลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากเลยความนิยม หมายถึงว่าชุดต่อชุดเลยนะครับ สอบถามร้านแม็กนี่ ที อี สามสิบเจ็ด ขายออกเช้าบ่ายก็ขาย อาร์ อี สามสิบ แล้วกันนะครับ คือความนิยมล้อหลังจะเป็นยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ก็จะใช้ยางกว้างกว่า เดี๋ยวเรามาดูล้อหน้ากัน อ่าล้อหน้าจะใช้ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะครับ อันนี้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ก็เราได้ได้ได้สต็อกมาในต้นปีแล้วเราก็นำมาใส่นะครับ แต่ล้อไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าล้อยางก็คล้ายๆรถนะครับ ผลิต แล้วก็มาขายกันอีก หนึ่งถึงสองเดือนแล้วครับ ก่อนที่จะมีรุ่นของปีตรงรุ่นหรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมานะครับ มือเปิด ก็จะเป็นพลาสติกดำแบบนี้นะครับ รุ่น J ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับ ก่อนที่เป็นวีโก้นี่ไม่มีนะครับ ถ้าเป็นรุ่น J นี่จะไม่ได้ไฟเบรกดวงที่สามอันนี้ก็คือจะมีมาให้เลย คือคล้ายๆว่าใช้บล็อกเดียวกัน ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายบล็อกเดียวกันเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ แยก นะครับ อันนี้พร้อมค้ำท้ายไทเทเนียม สวยๆแทนกันชนนะครับ
มีคำลบป้ายให้ด้วยนะครับ
มองเห็นนะครับ เลขทะเบียนชัดเจน ไม่ ปิดบังนะครับ มาวิ่งวิ่งมาในระดับ ที่รถตามมามองเห็นเลขทะเบียนนะครับ ภายในก็กว้างนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายในสไตล์กระบะ ตอนหลังก็กว้าง นั่งสบายนะครับ อ่า ด้านซ้ายก็ สิ่งอำนวยความสะดวกของผู้โดยสารนะครับก็มีกระจก นะครับ แต่งหน้าของคุณผู้หญิง ไฟเก่งนะครับ กล่องเก็บแว่น มาตรฐานของรถปิกอัพนะครับแล้วก็ไฟเก๋งตอนหลัง สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเปิดอ่านหนังสือหรือว่าเปิดดูโทรศัพท์ และอีกสิ่งที่ขาดไปได้เลยก็คือบริษัท Inspection ของเราก็ นะครับ ร่วมกันกับบริษัท Glue Inspection พร้อมทั้ง One Two Car Inspection คันนี้ก็ผ่านการตรวจสอบนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดูนะครับก็ อันนี้เลยนะครับคุณภาพ เขาก็จะมีเกรดดาวคือห้าดาวนี่สูงสุดแล้วนะครับ ถ้าหกดาวนี่ปลอมแน่นอนนะครับเพราะว่ามี ปกติแล้วก็จะตรวจกันที่สาม สี่ ห้าดาวนะครับสองดาวนี่จะตรวจไม่ผ่านละนะครับสามดาวก็ตรวจให้นะครับบริษัทบางครั้งคุณลูกค้าไม่เข้าใจว่า Glue Inspection มีแต่ห้าดาวหรือไม่นะครับรถที่คุณภาพไม่ถึงนะครับสามดาวสี่ดาวเขาก็ตรวจให้เรานะครับ แต่ว่าอันนี้รถปีน้อยนะครับ สภาพสวย ก็ สามารถตรวจผ่านห้าดาวได้อย่างง่ายดายเลยอันนี้ก็สแกน ผ่านนะครับไฟล์นะครับ คิว อาร์ Code หรือว่าเป็น พี ดี เอฟ เข้าไปอ่านดูรายการได้นะครับอันนี้ วันที่ตรวจนี่เปลี่ยนล้อแล้วนะครับคันนี้ก็จะตรงนะครับทุกรายการเลยไม่ว่าจะเป็นค้ำท้ายนะครับล้อ นะครับอันนี้มันเป็นขาวดำนะครับเราก็จะไม่เห็นสีตัวรถนะครับ แต่ว่าก็คือรถยนต์ คันนี้นะครับอ่าอันนี้เลยใหม่นะครับ เปิดเปิดเปิด
สำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะครับ
ตัว
ก็สามารถซื้อได้นะครับเรามีบริษัทที่ รับตรวจให้เพื่อความมั่นใจนะครับ
อันนี้ไงครับ อ่า หนึ่งดาวก็มีใช่ครับหนึ่งดาวนี่คือน้อยมากนะครับแล้วก็มา สองดาวน้อยนะครับก็ตรวจให้กัน มีตรวจนะครับรถเกรดไหนก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับการประเมินนะครับภายนอกภายในก็จะเริ่มที่หนึ่งดาวเลย นะครับสองดาว น้อยนะครับแล้วก็สามดาวปานกลาง สี่ดาวนี่คือว่าดีคือในเกรดรถรถมือสองจริงๆแล้วก็คือสี่ดาวนี่ก็คือผ่านละนะครับคุณลูกค้าคืออยู่ในเกณฑ์รับได้ละ นะครับแต่ส่วนห้าดาวนี่คือดีมากก็คือสภาพ เอ่อแตกต่างแน่นอนครับกับป้ายแดงแต่ว่ามันแตกต่างมาไม่เยอะนะครับ
ก็คือสภาพเลี่ยมเลย
ก็เลยได้ห้าดาว ครับก็คือ
หรือง่ายว่าใช้น้อยนะครับ
เกรดขึ้นไป คือห้าห้าดาวมือสองมันก็จะไปเทียบกับรถใหม่ไม่ได้แต่ว่าคือเป็นเกรดที่ดีที่สุด ของมือสองนั่นนะครับห้าดาวครับอ่า
อ่า
คือถ้าได้ห้าดาวก็คือว่าโอเคนะครับก็เหมือนอ่านักเรียนที่เป็นห้องคิงหรือห้องรองมาเงี้ยครับ ก็แตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องราคา ไฟเลี้ยวมุมกระจกชุบโครเมียมนี่มีให้กันทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่น standard ที่เรารีวิววันนี้เลยนะครับ อันนี้จะมีสายฝนเล็กๆนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่เป็นอุปสรรคเดี๋ยวเรารีวิวต่อได้เลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับโตโยต้านี่ใจปั้มนะครับตัว J มือจับพลาสติกแต่ว่าให้ตัวหนังสือนูนทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่มีแตกต่างบางแบรนด์นี่ตัวเริ่มต้นจะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับ แต่นี้จะเป็นตัวนูนเลยนะครับ ตัวนี้ปีคศผลิต สองพันสิบเก้า นะครับจด สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ หรือว่ารถ ยี่สิบแปด เดือน สอง ปี สี่ เดือน ตัวนี้รถใหม่ออกห้างเราเรา หกแสนเก้าหมื่น บาทประมาณนั้นนะครับ สอง ปีที่แล้วประมาณนี้วันนี้เรามาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซูมดูราคาเลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใส่ล้อแล้วนะครับแถมให้ฟรีไปนะครับเรามีส่วนลดให้อีก สองหมื่น บาท กรณีซื้อเงินสดลด สองหมื่น ไม่แวดเพิ่มห้า เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โอนให้ออกค่าโอนให้เป็นเจ้าของรถได้เลย
หรือไงว่าจ่ายห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทรับรถกลับบ้านได้เลยพร้อมเล่มเลยนะครับ
ครับ
อ่า ไม่เสียค่าเบ็ดเพิ่มแน่นอนนะครับ
ส่งรถได้ภายในภาคกลางฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือว่า ข้ามภาคต่างจังหวัดก็ส่งให้ นะครับเราอาจจะเป็น เป็นรถเทรลเลอร์สไลด์คุณลูกค้าอาจจะต้องมารับที่ถนนเส้นหลัก ก็บริการให้ฟรีส่วนกรณีเงินผ่อนเราพอแถมเพิ่มให้อีก choice หนึ่ง นั่นคือภาคบังคับนะครับแต่จริงๆเป็นภาคสมัครใจในกรณีที่เราซื้อรถใช้ แต่ถ้าเป็นรถเกรดใหม่จัดไฟแนนซ์เงินผ่อนจะเป็นภาคบังคับประกันชั้นหนึ่งหนึ่งปีเราแถมให้ไปนะครับหนึ่งปี ก็เช็คตามเกรดของประกันภัยเลยนะครับรถรุ่นนี้ปหนึ่งคิดเท่าไหร่ก็แถมไปหนึ่งปี ฟรีค่าจัดค่าโอนประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีอะไหล่หนึ่งหมื่นโลหรือว่าสองเดือนแล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนตัวนี้ถ้าฟรีดาวผ่อนอยู่ที่เราๆ เก้าพัน เก้าพันหกร้อย บาท
เก้าพันหกร้อย บาทนี้รวมประกันไหมครับพี่สมบัติ
รวมประกันชั้นหนึ่งเรียบร้อยนะครับประกัน คุ้มครองวงเงินสินเชื่อหรือว่าประกันอุบัติเหตุตรงนี้ก็คือไม่บังคับ ขึ้นอยู่กับ ตัวสถาบันการเงินกับคุณลูกค้าสมัครใจในการดำเนินการหรือว่า ซื้อหรือไม่ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วแต่อายุของคุณลูกค้าอันนี้ขึ้นอยู่ที่การตกลงนะครับ ส่วนคุณลูกค้าที่ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าเอ่อ ขอเป็น ดอกเบี้ยกรณีพิเศษก็สามารถเลือกที่ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้นะครับเราก็จะลดดอกเบี้ย ลงมา ให้ต่ำลงเงินผ่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย กว่าบาท คือมีสองนโยบายคือฟรีดาวรับรถเลยเหมือนกันไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพราะว่าตัวรถนี่คือ เอ่อหลายๆสถาบันการเงินหลายๆไฟแนนซ์ของเราก็เอ่อ ขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลดแล้วนะครับไฟแนนซ์นี่จัดอย่างท่วมท้นเลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ห้าแสนแปดหมื่น บาทนี่จัดได้เต็มทุกไฟแนนซ์เลยนะครับแต่กรณีคุณลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกนะครับชำระเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนลดลง สี่ร้อย เลย ก็เลือกได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการว่าอยากให้เราบริการดำเนินการให้ทุกอย่างก็ผ่อนที่ เก้าพันหกร้อย บาท นะครับโดยประมาณ หรือว่าจะดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาทโดยประมาณนะครับเดี๋ยวให้น้องจ๊อบของเราพาดูตัวรถรอบๆอีกทีนะครับ ริ้วรอยร่องรอยรอยบุบรอยถลอกนี่น้อยมากนะครับรถสองปีถือว่า พร้อมๆเลยนะครับ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบแปด นะยางใหม่ปีสองพันยี่สิบนะครับยางตกปีนะครับแต่ยางไม่ได้ใช้งานเอ่อตัวนี้เป็นรุ่นอ่า J J Plus หรือว่า Z Edition Standard ก็ได้ไฟเลี้ยวมุมกระจกกระจก ชุบโครเมียมเหมือนกัน ตัวหนังสือไฮลักตัวนูนนะครับแตกต่างกันที่ล้อแม็ก เปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็แตกต่างไม่เยอะนะครับก็จะแตกต่างกันที่มือจับที่สีดำกับชุบโครเมียมระหว่างรุ่น J กับรุ่น E ส่วนภายในรถก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับแล้วก็ตัวรีโมทเอง นะครับไม่มากเบาะลายเดียวกันนะครับออปชั่นนี่คือ ออปชั่นมาตรฐานได้มาเหมือนกันเลย นี่นะครับกระจกไฟฟ้านะครับเหมือนกันเลยสี่บานนะครับ พับไฟฟ้าด้วยนะครับก็เป็นครั้งแรกของกระบะตัวโล ที่มีพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมุมกระจก นะครับปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ก็ได้มาครบเลยเดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆเลยนะครับ สี่หมื่นกว่ากิโลรถ ยี่สิบแปดเดือน นะครับกุมภา
เครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะครับ รับประกันได้เลย เรามีการรับประกันหลังการขายให้ยังไงครับพี่สมบัติ
ก็ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรและแล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนรับประกันอะไหล่ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่าสองเดือนแล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อน ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากคุณลูกค้ากดติดตาม ช่อง YouTube ของ KR Smart Car ของเรา
สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเข้ามาดูตัวจริงนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ สาขาราชบุรีนะครับรถคันนี้จอดอยู่สาขาราชบุรี
ครับรีโวคันนี้ ตั้งอยู่ โชว์อยู่ที่สาขาราชบุรีติดถนนเพชรเกษมกมแปดสิบเจ็ดตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาไม่ถูกเดี๋ยวเราวางลิงก์แผนที่ไว้ท้ายคลิป แล้วก็เบอร์โทรของทีมงานฝ่ายขายของสาขาราชบุรีรถคันนี้นะครับ ดูแล้วยังไม่ถูกใจอยากหารถเก๋งหรือรถเกรดอื่นอีกหลายๆรุ่น ก็เรามีไว้บริการมากกว่าหกสิบคันที่สาขาราชบุรีก็ทักทายหรือคอมเมนต์สอบถาม ครับขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางเราได้ KR Smart Car วันนี้ผมสมบัติหรือว่าปุ้ยพร้อมทั้งน้องชยุทธและก็น้องจ๊อบนะครับก็ต้องขอลาไปก่อน โอกาสถัดไปเราก็จะนำรถสีสวยราคาถูกๆโปรดีๆมารีวิวราย รายละเอียดตัวรถออปชั่นเงื่อนไขการออกรถ ใช้เอกสารอะไรบ้างผ่อนเดือนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่รถใหม่เท่าไหร่รถกี่ปีใช้งานไปเท่าไหร่ราคาณปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ประกอบการตัดสินใจให้กับคุณลูกค้านะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมสมบัติพร้อมทั้งน้องชยุทธขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ